พูดถึงเรื่องแนวทาง coaching เนี่ยนะครับ เรื่อง coaching เนี่ยความหมายของ coaching เนี่ยผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการแค่ฝึกอบรมแค่สัมมนาหรือทำเวิร์กช็อปแล้วเท่านั้นนะฮะ coaching ของผมเนี่ยก็คือการลงไปทำด้วยตัวเอง ทำให้เห็นทำให้ เด็กมันดู คือผมเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการกองทุนประกันชีวิตนะครับตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2565 นะครับก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะครับผมทำงานอยู่กับธนาคารมาก่อน 5 ปี เข้ามาทำงานธุรกิจประกันชีวิตอยู่ 30 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่บริษัทเอกชนมาโดยตลอดเรียกได้ว่าเป็นคนประกันชีวิตก็ว่าได้ การที่ผมมีประสบการณ์เช่นนี้ในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยในช่วงของการทำงานช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์นะฮะโดยตรงและมีบทบาทกับประชาชนได้มากกว่าทำงานด้านเอกชนขอลองสมัครเข้ามาที่กองทุนแล้วก็ศึกษานะฮะจนในที่สุดก็ได้เป็นรับตำแหน่งผู้จัดการกองทุนก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับก็คิดว่าจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนและที่ลืมไม่ได้ก็คือธุรกิจประกันชีวิตด้วยจะรับการพัฒนานะครับ กองทุนประกันชีวิตเนี่ยนะครับคือหน่วยงานของรัฐที่ขึ้นตรงกับปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร แล้วก็มีท่านเลขาธิการคปภ.เป็นรองประธานคณะกรรมการบริหารนะฮะเราก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะฮะรวมทั้งหมด 9 ท่านด้วยกันถามว่ากองทุนทำอะไรนะฮะทำอยู่ 2 อย่างนะฮะอย่างแรกคือ 1 คุ้มครองเจ้าหนี้นะฮะซึ่งเป็นผู้ประกันอันเกิดจากกรณีที่บริษัทประกันชีวิตใดบริษัทหนึ่งเนี่ยถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันชีวิต แต่บทบาทที่2เนี่ยพัฒนาธุรกิจให้มีความมั่นคงและเสถียรภาพนะครับซึ่งบทบาทอันนี้เนี่ยก็คือบทบาทในการดูแลเงินของประชาชนนะฮะเงินของประชาชนที่ควรจะได้รับจากการทำประกันภัยประกันชีวิตนะฮะเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะฮะซึ่งก็คือเงินที่ หลังจาก10 ปีที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนแหละเงินตามสัญญานั่นแหละที่ได้รับแล้วก็ไม่ได้มารับก็เลยบริษัทประกันชีวิตต้องมีหน้าที่ในการส่งเงินเข้าไปที่กองทุนประกันชีวิตนั้น เงินตอนนี้ถามว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่ตั้งแต่ตั้งมา 14-15 ปีเนี่ยเรามีเงินอยู่ทั้งสิ้นเนี่ย 1,786 ล้านที่ส่งเข้ามานะถามว่ามีคนมารับเท่าไหร่ แค่ 68 ล้านเท่านั้นเองครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,300,000 กว่ารายการมารับแค่ 13,000 นั่นเองนะฮะมัน13,000 กับ1,300,000 ก็คือ 1% มันอีก 99% ไปไหนครับมันเป็นภารกิจของเราที่ต้องเข้าไปตามนะแล้วก็จริงๆแล้วเขาควรจะได้รับเงินโดยเร็วที่สุดไหมตอบว่าควรเพราะเป็นเงินของเขา เงินก็มีค่าทุกวันนั้นเขาควรจะได้รับเพราะฉะนั้นตรงนี้บางคนเนี่ยได้รับเงินไปเนี่ยโหดีใจแบบเหมือนฟ้าประทานเลยนะฮะแล้วก็บางทีคุณพ่อคุณแม่ทำให้เราก็ไม่ได้บอกกันนะฮะเราก็มีหน้าที่ตามนะเพราะเป็นงานอันนึงที่ท้าทายผมว่ามันเกิดประโยชน์แก่ประชาชนมากๆเลยนะฮะ แผนยุทธศาสตร์5ปีที่เราวางไว้เนี่ยนะครับมีอยู่4เรื่องยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยก็คือเพื่อประชาชนแล้วก็เพื่อธุรกิจประกันชีวิตรวมถึงเรื่องการตามเงินล่วงพ้นอายุความด้วยนะฮะ ยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการมอง ข้างในนะข้างในที่จะสนับสนุนข้างนอก inside out ข้างในคืออะไรครับก็คือทรัพยากรของเราทั้งหมดที่มีอยู่และที่สำคัญคือทรัพยากรบุคคลยุทธศาสตร์ที่3ก็คือเอา IT เป็น driver ในการขับเคลื่อนนะฮะขับเคลื่อนธุรกิจนะฮะขับเคลื่อนกองทุนนะฮะ และสุดท้ายเป็นยุทธศาสตร์ที่ 4 ยกระดับการสร้างเครือข่ายและพันธมิตรทางธุรกิจแต่คราวนี้เราจะสร้าง Ecosystem ก็คือการสร้างระบบนิเวศที่สมดุลนะฮะสมดุลกันในผลประโยชน์คือต้อง win-win ทั้งคู่งั้นตรงนี้เราจำเป็นที่ต้องทำสิ่งนี้ให้สมดุลแล้วก็สร้างเครือข่ายให้มากขึ้นไปอีกนะฮะทั้ง4ยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นการผลักดันให้กองทุนเนี่ยนะครับเดินไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จได้ตามที่มุ่งหวังไว้ในอีก5ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นการโค้ชบุคลากรเราเนี่ยนะครับเรามี Key Driver ของเราเนี่ยนะอย่างที่บอกเราต้องล้อไปกับความโครงสร้างที่แข็งแรงเป็นคนเก่งเป็นคนดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีอยู่3เรียกว่า3คลองคือ1คลองงาน2คลองคน3คลองตน คลองงานแน่ๆครับเราต้องมีความรู้เรื่องงานเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เด็กของเราเนี่ยโค้ชให้เด็กของเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องงานเป็นหลัก เราเรียกว่าความรู้และทักษะในการทำงานต่อไปเมื่องานดีแล้วรู้งานรู้มีความรู้แล้วนะฮะ เราจะต้องไม่ใช่ทำงานคนเดียวเนาะเราต้องทำงานเป็นทีมจึงต้องครองคนให้ได้ ส่วนอันที่3เนี่ยต้องเป็นคนดีแล้วในแง่ของเราคือความซื่อสัตย์สุจริตที่สำคัญสุดๆเลยนะมีเรื่องของภาษาอังกฤษเรื่อง moral ก็คือเรื่องของคุณธรรมซึ่งจะนำไปสู่องค์กรที่มีธรรมาภิบาลทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แบบเราอยากจะนำสิ่งเหล่านี้เป็น keyword แล้วมุ่งไปสู่ตรงนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นภายใต้ concept ก็คือครองงานครองคนแล้วก็ครองตนครับทั้ง3อันนะฮะเราจึงจะได้คนที่เก่งทั้งงานเก่งทั้งคนแล้วก็เป็นคนดีด้วยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราของบุคลากรเนี่ยทำให้ผมใช้คำนี้แล้วกันเมื่อมีปัจจัยแห่งความสุขแล้วเราขอทำให้เป็น องค์กรแห่งความสุขครับ แต่ถามว่าเป้าหมายองค์รวมของกองทุนในปี 66 นั้น สิ่งหนึ่งก็คือที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงก็คือตามหาเงินเจ้าของกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะฮะจริงเราต้องการ ตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการเพิ่มขึ้นปีละไม่ต่ำกว่า 25% ปี 65 เนี่ยถ้าสิ้นปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7,500 รายการด้วยกัน ปี 66 เนี่ยถ้าเพิ่ม 25% ก็เป็น 9,400 รายการ นอกจากนั้นนะครับในการจ่ายเงินกรมธรรม์ล้มพ้นอายุความเนี่ยเราต้องผลักดันเรื่องออนไลน์ เราอยากได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 50% จำนวนรายการที่เราจ่ายแล้วกันนะครับที่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ตอนต้นนะคือ 1% เนี่ยนะฮะจริงแล้วเราอยากจะผลักดันให้มันอยู่ที่ประมาณ 3-5% นะฮะในสิ้นปี 66 นะฮะแล้วปีต่อๆไปก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จำนวนเงินตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4% นะฮะถ้าเป็นไปได้นะเราจะดันให้เป็นเท่าตัว อาจจะเป็น 8% ถึง 10% แต่อย่าลืมว่าจำนวนเงินเราควบคุมไม่ได้นะฮะเพราะว่า1รายเราก็ไม่รู้ว่าคนหนึ่งจะเป็นรายใหญ่หรือรายเล็กนะฮะแต่ว่า โดยรวมแล้วเราอยากได้ 8-10% เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าจำนวนเงินที่เราจะจ่ายเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ที่ประมาณ 60 ล้านบาทนะนี่คือเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมและที่ลืมไม่ได้อันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะดูแลให้ประชาชนตระหนักรู้พัฒนาธุรกิจไปในตัว แล้วก็ทำงานร่วมกับบริษัทประกันชีวิตนะฮะเพื่อทำให้เขาดูแลเขาด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เขาแบบเสียเงินเพิ่มนะฮะคือตามกฎหมายก็ต้องว่าไป ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องการทำ ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ แล้วก็แผนปฏิบัติการของเราที่เราได้รับอนุมัติให้ดำเนินการจากและงบประมาณด้วยนะครับจากคณะกรรมการบริหารเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้สมดังเจตนารมณ์ของการจัดตั้งกองทุนประกันชีวิตนะที่มีมา 14-15 ปีแล้วนะครับ เราก็ต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจคุ้มครองสิทธิ์ผู้เอาประกันขอบคุณครับ
We can run away. Castle in the sky.